โก้ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกดนี่เห็นไหม ทดสอบทดสอบเห็นไหม นี่ ทดสอบทดสอบเห็นไหม ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบกดทดสอบทดสอบ กด ทดสอบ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  ทดสอบทดสอบ นะครับ นี่ประมาณนี้ ตัว PRC 152นะครับตัวนี้ก็สามารถกด นี่ กดตั้งความถี่ได้นะครับสามารถกดตั้งความถี่ได้ตรงนี้จะเปลี่ยนเสียงจะเพิ่มเสียงนี่ เพิ่มเสียง นะครับ ก็มาดูตัวนี้ ผมว่าผมกดส่งนะครับกดส่งนี่เห็นไหม กดส่งเนี่ยสัญญาณมาสัญญาณมาปุ๊บถ้าผมกดส่งตัวนี้เห็นไหมสัญญาณมาตรงนี้เห็นไหม เนี่ย นี่นะครับ ทดสอบ นะครับ สามารถกดตั้งความถี่ได้นะครับหนึ่ง นี่นะครับสามารถกดตั้งความถี่ได้หรือว่าโซโล่ ได้ ทดสอบทดสอบ หรือว่ามากดตรงนี้ได้นะครับทดสอบทดสอบ เนี่ยทดสอบ ทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนนะครับ ตัวสโก้ สายเคเบิลต่อกับจอ ออกมานะครับต่อกับจอออกมาคุณสามารถกดตั้งความถี่ได้นะครับกดเร่งเสียงเร่งเสียงได้ ตั้งความถี่กดพูดได้นะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นะครับ ก็ตัวนี้ใส่เสา วิทยุดาวเทียมนะครับ ความถี่คุณสามารถตั้งตรงนี้ได้เร่งเสียงหรือว่ากดคอนโซลตรงนี้ นี่นะครับเห็นไหม กดเมนูนะครับ เนี่ยเมนูแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับนี่ นะครับ หรือว่ากดปิดนะครับถ้ากดปิดคุณสามารถนี่ได้นะครับ ถ้ากดดูเสียงเนี่ย เห็นไหม กดถ้าผมกด ทดสอบทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบเสียงจะมานะครับคุณจะดูตรงนี้ได้คุณจะดูตรงนี้ได้คุณดูสองที่นะครับกดปุ๊บเห็นไหมสัญญาณมาเนี่ยนะครับ นี่ นี่นะครับ ถ้าคุณกดก็สามารถกด นี่นะครับโอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้ นะครับ วิทยุ PRC 152 นะครับ ตัวนี้จะมีตัวควบคุมนะครับ ตั้งความถี่ได้ เร่งเสียง เปิดเสียงได้นะครับ กดส่งได้ แม้พูดใหม่นะครับ ทดสอบ นี่เห็นไหม ทดสอบ เห็นไหม ถ้ากดจากวิทยุก็สามารถกดได้มาดูกัน นี่ เห็นไหม สัญญาณตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหม นี่กด ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยนนี่นะครับ ทดสอบทดสอบ